ไม่ใช่เมื่อกี้พี่นึกว่าตายหมดแล้วพี่ก็เลยกดออก เอาพอกดออกมาเอาตายแล้วเขายังไม่ตายกันสักคน โอ้
อืม ไม่เป็นไรพี่ เราเรื่อย
Marked a location.
โหสามสิบกว่าตัว โอ้เป็นน้ำเลยทำไมเป็นอย่างเงี้ยนะ น้ำเป็นดินน้ำมันอีกแล้วน้ำ ปืนปืนเยอะแยะไม่เอาจับ โอ้คนก็เยอะปืนก็เยอะ
ๆได้หลายตัวไหม กันยิงคนไม่มีโกรน ขี้เล็ดได้
เออ
เลยไปไหนครับพี่น้
เอามันอยู่หลังคามันไปไม่ได้ว่ะ ทำไมไม่รู้
ำผมอยู่ หลังคา ไม่ไม่ไม่ใช่หลัง
ขึ้นหลังคามันไปไม่ได้ว่ะ
ผมอยู่ระเบียง
ชีวิตของกูทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย อยู่บนหลังคาแต่มัน
ทำไมมันขึ้นขึ้นไม่ได้วะ
ขึ้นหลังคาไม่ได้อะ แต่อย่างว่าแหละถ้าขึ้นหลังคาได้มันก็คงเขา พี่กระโดดอยู่แมบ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 แต่ไปไม่ได้
Watch out!
ตรงไหนเลยพี่
Help!
เฮ้ย
Awesome.
สโคปไปไหนวะ สโคปไม่มี
I need a muzzle.
เฮ้ยขึ้นไม่ได้ อุ้ยมันมีสโมกอยู่ข้างหลังบ้านเรานี่
Help! Watch out!
อยู่ไหนแล้ววางมัน
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ไอ้ยา เป็นผมผม เอ้ยผมยิงลูกซองมัน โดนเลยมัน โดนมา โดดไหนพี่นะโดด
Watch out!
ไอ้นี่มันคืออะไรอ่ะ
ตกลงตกลงจับหรือตกลงจับหรือ
Okay.
ตกตกลงให้จับหรือจะให้ฆ่ากัน
มันประตูอะไรวะพี่เดี๋ยวผมลงดูนะที่ประตูนี้มันคืออะไร
อ๋อไอ้นี่ที่ที่ไอ้นั่นไงที่คอระฆัง
ลองดูนะผมลงลองดูนะ
โอ้อยู่ไกลขนาดนี้
มันคืออะไรก็ก็ระฆังยังไง
คอระฆังเอาของไง
อ๋อแล้วมันก็ยังไงอะ ยิงเหรอมันต้องยิงเหรอ
ไม่มันมีที่ให้เคาะอยู่นะ
แล้วก็แล้วเหรอ
วีศักดิ์ทะเบียนหกสามสามห้าศูนย์หกเออทวีศักดิ์ หกสามสามห้าศูนย์หก แมนแมนทวีศักดิ์จันเฟอร์
มันคืออะไร เคาะอยู่ตั้งนานแล้วได้แค่สโคปสามอันเดียว
ก่อนจะเหนื่อยไง
เอ้า ไม่ได้อะไรจริงๆด้วยนะ
ปืนก็ไม่ให้ไง
ได้สโคปสามกับตังห้าบาท มีตัวเต็มเลยเต็มเลย พี่ พี่พิว นี่ตรงนี้ตรงนี้ เอาหนึ่งเอาหนึ่ง เอาลุยหมดเลยพี่
Help!
โอ้ย
อยู่ไหนพี่ อย่ามาซ้ำเลย
หน้าพี่วิหน้าพี่วิ
Help!
พี่วิอย่าขึ้นสโคปมันใกล้เกิน
เอาแล้วกูจะกด scope ทำพ่อมึงอะไร โอ้ย พี่นี่ชอบพก scope เอาเลยกายกายให้มันเออนั่นนั่นสมน้ำหน้ามึง
Awesome.
อืม ของครบเลย
I got supplies.
อุ้ย ตกใจหมดเลยอ่ะอู้ พี่น้ำมีที่ชุบอีกอันหนึ่งอยู่นี่นะ
เดี๋ยวพี่ดู
ผมไม่รู้จะเก็บ
เดี๋ยวพี่ดูไลน์แป๊บนึงเลย พี่เข้าไปดูไลน์แป๊บนึงเลย
Marked an enemy's death crate.
อยู่ไหนพี่ อยู่ไหนพี่ บอกพิกัดผมด้วย
ยังไงยังไง
Marked a location.
พี่อยู่ไหนพี่ ผมไหม ตัวไกลมันอยู่ไหนวะ มันมีตัวไกลยิงด้วยนะ ผมมีอ๋อมีมีอยู่พี่ ยิงโอนนี่มาที่ผมเลยเจ็ดสิบนัด
เหลืออยู่สามตัว สามตัว
พี่น้ำได้ยังกระสุน โอ้ได้แล้วผมเก็บเหลาเท่านั้น
มันเข้าใจ ว่า ใช่ถ้าไม่มีชื่อไม่ต้องมาเพราะว่ามันชวนคนหนึ่งที่เขาเขียนบอกว่า
ไปกับมีดวะ
เข้าใจว่า ก็ลุงจะไล่มาตั้งแต่ตีสองจนมาถึงตีตีหนึ่งไล่ทุกคน
พี่น้ำเหรอ พี่น้ำกับมีดเหรอ คนละมุมก็ได้พี่
อันนี้คือพวกเกี่ยวกับวันหยุด
เราต้องจับ
ผมปล่อยตารางไม่คุยกันจันทร์ พี่ขึ้นเนี่ยเขาจะ นี่ฉัน
มันอยู่ในระเบียง ผมไม่เห็นมันเลย
ได้เปิดแก๊สก็ดี
ตรงไหนพี่
Watch out!
ต้นต้นไหนพี่ ต้นนี้อ่ะ
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
รถรถมีรถพี่
ค่ะจากประมาณตอน ประมาณห้านาทีค่ะ ขอบคุณหน้าขอบคุณหน้าได้เวลา นะครับ
เออเออเออ
Help!
อุ้ยน้ำ โอ้มันปาระเบิดมาโอ้ตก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 
Help!
พี่น้ำตกตกมานี่เลย
คอ โอ้
ไอ้ลูกลูกตรงนี้ไม่ตายอ่ะโง่เลย
มันลงมา
ไอ้รวยเลย